ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้อากาศร้อนมากค่ะเริ่มอากาศร้อนแล้วค่ะคุณแม่มีคลิปผ้าไหมมือสองนะคะวันนี้ค่ะ มาฝากพี่น้องชาวไทยค่ะ ค่ะอากาศเริ่มร้อนค่ะร้อนมากเลยค่ะ ไปหาผ้าไม่ค่อยได้ค่ะมันร้อนค่ะร้อนมา 2-3 วันแล้วค่ะ ค่ะนี่ค่ะเป็นราคาผ้าราคา700 บาทนะคะมือสองนะคะเรียกว่าสมอค่ะ ค่ะผ้าผืนนี้อยู่ในสภาพดีสภาพใหม่นะคะ ค่ะผ้าใช้งานเพียงครั้งเดียวค่ะ ค่ะตัดเสื้อก็สวยกางเกงก็โดดเด่นนะคะค่ะเรียกว่าสมอค่ะ ค่ะมันเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะราคา700 บาทนะคะงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ700 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ700 บาทนะคะ ค่ะเป็นค่าสมอผ้าสมอค่ะผ้าพวกนี้เต็ม2 เม็ดนะคะ ค่ะเป็นตาสก๊อตเล็กๆค่ะเขาเรียกว่าสมอ บางท่าน เรียกสมอหยาดฝนค่ะ ค่ะเป็นงานของเก่าของโบราณค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะรหัส19นะคะ ค่ะออกโทนสีแดงเม็ดมะขามนะคะ ค่ะมองเห็นในจอแบบนั้นก็เหมือนมืดๆนะคะ ค่ะเป็นสีแดงเม็ดมะขามค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่700 บาทนะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะตัดเสื้อเหมือนคุณแม่ใส่ก็สวยนะคะโอเคนะคะค่ะคุณแม่ก็ใช้แต่ผ้าพวกนี้แหละค่ะตัดเสื้อค่ะหรือจะไปตัดกางเกงค่ะตัดกางเกงขาตรงก็สวยนะคะเอาไปเป็นผ้านุ่งเลยก็ได้ค่ะ ค่ะราคา700 บาทนะคะค่ะคลิปนี้อยู่ที่700 บาทนะคะ ค่ะเราคัดเกรดนะคะไม่มีตำหนินะคะถ้าตรงไหนมีตำหนิมีรูรอยขูดรอยเขียนนิดๆหน่อยคุณแม่ขออภัยนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่700 บาทค่ะเพราะว่า บางทีสายตาของคุณแม่ดูแต่คุณแม่ใส่แว่นตลอดค่ะ ค่ะ ตอนที่คุณแม่จะจ่ายเงินคุณแม่ก็ตรวจนะคะตรวจผ้านะคะเป็นรูเป็นอะไรอย่างนี้ค่ะเราก็คุยกันได้ค่ะมีอะไรให้คุยกันได้ไม่ต้องไปต่อว่านะคะ อย่าต่อว่านะคนพิมพ์ต่อว่าเลยนะคะ ค่ะคุยกันได้กับคุณแม่ค่ะเพราะว่าคุณแม่คุยง่ายค่ะ ค่ะมีอะไรให้คุยกันนะคะ ค่ะเรายิ้มรับค่ะเส้นผ้ามือสองเรายิ้มรับค่ะแหว่งๆอย่างนี้เล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็ถือว่า มันไม่แหว่งหรอกค่ะมันเป็นสะดึงค่ะคุณแม่ ทอผ้านี่ค่ะเขาจะใช้สะดึงตึงให้มันตึงนะคะถึงทอได้นะคะสะดึงค่ะ บางทีว่าสะดึงนี่มันเป็นคมมันแหลมบางทีก็ เวลาปักไปแบบนี้ตึงแบบนี้ค่ะมันจะทะลุผ้าก็ได้ค่ะขอบริมมันนะเรื่องนั้นก็อยู่ที่การมันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะ ค่ะราคาอยู่ที่700 บาทนะคะเป็นผ้าโฮนนะคะ ค่ะลายเก่าลายโบราณของจังหวัดสุรินทร์ค่ะผ้าโฮนค่ะ700 บาทนะคะไม่มีตำหนินะคะผืนนี้นะคะ ค่ะรอยขูดรอยเขียนนิดๆหน่อยๆคุณแม่ขออภัยแล้วก็คุยกันได้ค่ะเราคุยกันค่ะ อย่าต่อว่าค่ะให้คุยกันค่ะ ค่ะการหาผ้ามือสองนี่หายากหาลำบากนะคะ ผ้าใหม่คุณแม่ก็มีค่ะคุณแม่มีผ้าใหม่สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันค่ะ ค่ะท่านถ้าอยากได้ไม่อยากได้ผ้ามือสองก็ ทักผ้าใหม่ของคุณแม่ก็ได้ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นผ้า มือสองนะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะเจียจัวสวยนะคะเขาเรียกปรมสมอค่ะสมอ สวยงามมากค่ะมีแต่ผ้าเกรดดีทั้งนั้นนะคะใช้แค่ครั้งสองครั้งค่ะราคา700 บาทค่ะคุณแม่ซื้อมาขาย6ขาย7นะคะ ซื้อ6ขาย7คุณแม่จะอัพนิดเดียวค่ะ ค่ะเป็นเจียจัวสวยงามมากค่ะตัดเสื้อก็สวยค่ะตัดกางเกงก็โดดเด่นหรือไปเป็นผ้านุ่งเลยก็ได้ค่ะ ค่ะนิ่มมากค่ะผ้าพวกนี้จะไหมน้อยกำมือเดียวค่ะเป็นผ้าไหมน้อยค่ะ ค่ะแล้วก็เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนด้วยค่ะงานไหมบ้านพุ่งยืนเป็นไหมน้อยนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่700 บาทค่ะ ค่ะมีรอยจุดรอยอะไรเล็กๆน้อยๆเราขออภัยกันค่ะเพราะว่าผ้ามือสองค่ะ ค่ะคุณแม่ก็ทำดีที่สุดแล้วค่ะคุณแม่ทำดีค่ะ ค่ะตรงไหนที่มันเปื้อนอะไรคุณแม่ก็มานั่งซักค่ะนั่งซักแล้วก็ ให้ลูกให้หลานรีดค่ะ ค่ะถ้าเห็นคุณแม่ตอนคุณแม่นั่งซักนี่นะเหนื่อยมาคุณแม่หาทั้งวัน ยังมานั่งซักอีกนะคะ ดีแต่ว่ามีลูกชายของคุณแม่ช่วยซักค่ะลูกชายของคุณแม่เป็นผู้ชายนะคะ แต่เขาช่วยซักผ้าถุงเก่าค่ะช่วยแม่ค่ะ ค่ะคุณแม่มีลูกสาวไม่ใช่ลูกชาย ค่ะซักช่วยแม่นะคะ ค่ะผ้ามือสองเนี่ยค่ะไม่ใช่ว่าทำง่ายนะคะ ค่ะมานั่งซักค่ะนั่งซักกันเป็นผืนเป็นผืนไม่เคยลงเครื่องค่ะผ้าลงเครื่องนี่ค่ะมันจะตายด้านค่ะ ค่ะนี่ค่ะเป็นสีเขียวขี้ม้าค่ะเป็นผ้า พรมค่ะหมายเลข12รหัส12นะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะเป็นงานไหมน้อยด้วยค่ะ ไหมน้อยกำมือเดียวค่ะจะนิ่มมากผ้าพวกนี้ค่ะ สีเขียวขี้ม้านะคะสีนี้เขียวขี้ม้าอ่อนๆนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่700 บาทนะคะ ค่ะไม่มีตำหนินะคะ ไม่มีเป็นรูนะคะถ้าคุณแม่เจอไม่เจอไม่เห็นไม่ตรวจเวลาตรวจเจอไม่เห็นขออภัยกราบขออภัยค่ะ ค่ะเราก็อยากทำให้บริสุทธิ์กันทุกฝ่ายนั่นแหละค่ะการซื้อการขาย ค่ะมีอะไรโทรกับคุณแม่ได้ค่ะ โทรคุยกันเลยนะคะ ค่ะไม่ต้องไปพิมพ์ต่อว่านะคะ ค่ะให้โทรคุยกันค่ะ ค่ะคุณแม่อยากทำดีที่สุดค่ะเพราะว่ามันเป็นผ้ามือสองนี้ ลำบากมากค่ะ บางท่านก็บอกว่าเป็นรูนิดๆขนาดนี้ถ้าหัวไม่ขีดนี้ เหมือนเขาจะขายคุณแม่600ไปนี่คุณแม่ต่อ500เขาก็ขอคุณแม่ค่ะคุณแม่ก็สงสารเป็นคนที่สงสารคนง่ายค่ะต่อเถอะค่ะคุณแม่ขอเถอะผ้าไหมไหมมันแพง ไม่มีเงินซื้อค่ะไอจ่ายค่าไฟค่าไฟไม่พอคุณแม่หนูขอเถอะ คุณแม่ขอเถอะค่ะฉันขอเถอะขอค่ะคำขอกันคุณแม่ก็ให้ค่ะ คุณแม่ก็มาขายบวกกำไรนิดเดียวค่ะลายนี้ค่ะลายราชวัตรค่ะ ค่ะเรียกว่าลายราชวัตรนะคะสวยนะคะของเก่าของโบราณแท้ค่ะ ราคาอยู่ที่700 บาทค่ะราชวัตรค่ะไม่มีตำหนินะคะ ค่ะเนื้อผ้าสวยงามมากค่ะค่ะลายราชวัตรค่ะรหัส25ค่ะ ค่ะตัดเสื้อนี่ก็สวยค่ะตัดเสื้อตัดกางเกงนะคะเหลือไปเป็นผ้านุ่งเลยก็ได้ค่ะ เขาเรียกว่าลายราชวัตรค่ะ ราคาอยู่ที่700 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ค่ะ700 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ700 บาทค่ะ ค่ะผืนนี้เขาเรียกว่า ค่ะไอหางกระรอกค่ะหางกระรอกไอ ลุยซีมหางกระรอกค่ะ ค่ะดูเจียจัวสวยงามมากค่ะหน้านางค่ะ เขาเรียกว่าหน้านางค่ะเจียจัวค่ะ ค่ะลุยซีมหางกระรอกค่ะไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันหนามากค่ะ ไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันนี้มันจะแน่นหนาค่ะ ค่ะแต่ว่าของเก่าของโบราณท่านทอนี่ค่ะมันจะมีน้ำหนักหนาทุกผืนนั่นแหละค่ะ ค่ะเพราะว่าท่านทอมเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะแล้วก็ ท่านนุ่งแบบนี้ค่ะเวลานุ่งไปซักน้ำไปแล้วก็ ไอความดูดซึมของเส้นไหมไหมบ้านพุ่งยืนเนี่ยค่ะความดูดซึมเอาน้ำเข้ามาแล้วก็มาอยู่ในเส้นไหมเนี่ยค่ะมันจะทำให้มีน้ำหนักค่ะการดูดซึมนี้จะเร็วมากค่ะถ้าผ้าไอของไหมบ้านพุ่งยืนเนี่ยค่ะดูดซึมสี ก็ดีค่ะแล้วก็ไม่คลายสีด้วยค่ะถ้าอิ่มแล้วก็คืออิ่มเลยนะคะ ไม่เหมือนไหมแบบ ถ้าพวกไหมจุนแบบนี้ค่ะมันจะดูดสีไม่ค่อยอิ่มค่ะ ใส่แป๊บเดียวก็สีก็เปลี่ยนค่ะถ้าผ้าไหมบ้านพุ่งยืนเนี่ยค่ะดูดซึมสีมันจะอิ่มค่ะอิ่มตัวก็คืออยู่เลยค่ะสีไม่เปลี่ยนนะคะ ค่ะถ้าของไหมบ้านพุ่งยืนเนี่ยค่ะสังเกตดูนะคะ นี่ค่ะเป็นของเก่าก็ยังสีสวยอยู่ค่ะ มองดูค่ะการผ้าไหมแต่ ทุกวันนี้ค่ะ แป๊บเดียวสีเปลี่ยนนะคะเพราะว่าการดูดซึมไหมนี้มันจะไม่อยู่ตัวค่ะ ตัวนี้ดูดซึมไหมดูดซึมน้ำสีน้ำย้อมของเรานี่ค่ะ จะอิ่มตัวแล้วก็อิ่มแล้วก็อยู่ตัวเลยค่ะจะไม่คลายสีค่ะ ค่ะงานผ้าไหมบ้านพุ่งยืนนี่ค่ะไม่คลายสีแล้วก็ จะอิ่มสวยทนสวยนานด้วยค่ะผ้ามือสองไอรุ่น ไหมบ้านพุ่งยืนนี่ค่ะ ค่ะดูแล้วแต่ละผืนนี่ค่ะ ผ้านุ่งแล้วยังสีสวยมากเลยค่ะ เพราะว่าการนี่ค่ะนี่ก็สวยมีน้ำหนักมากเลยค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะนี่ก็เรียกว่า สมอไอ หางกระรอกไอ หยาดฝนค่ะดูค่ะหยาดฝนมันเป็นลายขาวๆมัดหมี่เล็กๆใส่นะคะ เขาเรียกว่าสมอหยาดฝนค่ะ ค่ะสวยค่ะมีน้ำหนักมากค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะมีน้ำหนักค่ะสวยงามมากค่ะราคาอยู่ที่700 บาทนะคะ มันเป็นไหมบ้านพุ่งยืนค่ะไหมบ้านพุ่งยืนเนี่ยค่ะจะมีน้ำหนักการดูดซึมสีนะคะสีที่เอามาย้อมเนี่ยค่ะดูดซึมนี่จะอิ่มตัว อิ่มตัวและไม่คลายค่ะไม่คลายสีนะคะจะอยู่ตัว ซักเป็น10-20 ครั้งก็ไม่ตกสีค่ะ และไม่คลายค่ะมันจะสีอิ่มค่ะ ค่ะสวยทนสวยนานนี่แหละค่ะผ้ามือสองเลยค่ะจะสวยทนสวยนานค่ะ ค่ะผ้าใหม่เนี่ยค่ะคุณแม่ก็เคยเอานุ่ง บางทีซัก 3-4 ครั้งเลยนะ สีเริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะเพราะว่า มันคลายสีเร็วค่ะผ้าไหมจุนนี่จะคลายสีเร็วค่ะเนื้อผ้างามงาม คันบ้านเฮาว่าเนื้อผ้างามโพดสวยโพดแต่ว่าการคลายน้ำสีนี่ค่ะจะคลายเร็วค่ะ ค่ะถ้างานไหมบ้านพุ่งยืนนี่ค่ะ เป็นของเก่าของโบราณแบบนี้ค่ะสวยทนสวยนานค่ะเหมือนคุณแม่ขายนี่แหละค่ะ ค่ะซื้อแล้วไม่ผิดหวังนะคะเป็นผ้าคัดเกรดไม่มีตำหนินะคะ700 บาทผืนนี้มีน้ำหนักมากเลยค่ะ ค่ะสวยทนสวยนานค่ะเป็นผ้ามือสองนะคะ ค่ะการดูดน้ำสีนี่ค่ะเวลาเขาย้อมสีนี่ค่ะ เส้นไหมเนี่ยค่ะจะดูดซึมแล้วก็อยู่ตัวค่ะไม่คลายสีนะคะพวกไหมบ้านพุ่งยืนนี่ค่ะ แล้วก็จะสวยทนสวยนานมีน้ำหนักด้วยค่ะ ค่ะเป็นไหมน้อยกำมือเดียวค่ะนี่ก็ไหมน้อยนะคะ ส่วนมากท่านจะทำไหมน้อยค่ะ นี่ก็เป็นสีเขียวขี้ม้าค่ะส่วนมากท่านจะทำแต่สีเขียวขี้ม้าปรมค่ะ ปรมสมอนี่แหละเรียกไม่เหมือนกันบางท่านก็เรียกสมอท่านก็เรียกปรมแต่มันลายคล้ายๆกันนี่แหละลายเหมือนกันเป็นตาข่ายเล็กๆนี่แหละ ค่ะสีนี้เป็นสีเขียวขี้ม้าอ่อนๆนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่700 บาทนะคะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ค่ะพวก700นี่ไม่มีตำหนินะคะ จะมีตำหนิอยู่พวก500ค่ะถ้า700ไม่มีตำหนิ700-800นี่ค่ะเว้นแต่มันจะผิดพลาดสายตาคุณแม่ไปได้ค่ะ ถ้าผิดพลาดสายตาคุณแม่คุยกันได้ค่ะ คุยกันหลังไมค์ค่ะ โทรมาคุยกับคุณแม่นะคะมีอะไรคุณแม่คุยง่ายค่ะ ค่ะพอเปลี่ยนคุณแม่ก็เปลี่ยนให้นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่700 บาทค่ะ ค่ะพรมนะคะ สวยงามมากค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ สวยทนสวยนานผ้าไหมมือสองค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ไม่ได้ไปต่อไปลองจากพ่อค้าคนกลางนะคะ เดินหาซื้อตามหมู่บ้านแล้วก็มาผ่านการซักรีดค่ะ ค่ะซักรีดนะคะ ซักนี้ก็ไม่ได้ซักเครื่องนะคะ คุณแม่นั่งซักทีละผืนค่ะ ลูกชายดีแต่ว่ามีลูกชายช่วยซักทีละผืนทีละผืนค่ะ ค่ะ แล้วก็มาตากแล้วก็มารีดค่ะ ค่ะลงทุนกว่าผ้าใหม่นะคะ ผ้าใหม่ไม่ค่อยลงทุนนะคะ ตัวนี้ น้ำยาซักก็คือคุณแม่ใช้น้ำยาแอมเวย์ค่ะ ซักมันจะขจัดคราบได้ดีค่ะ บางท่านก็ มันก็มือสองการนุ่งเนาะการนุ่งแต่ละคนบางท่านก็คนเฒ่าคนแก่เราหากินกับคนเฒ่าคนแก่ เราก็ไม่ว่ากันค่ะ เพราะว่าคนแก่บางท่านก็ ท่านก็นุ่งแบบยังไม่ได้ซักคุณแม่ก็คั้นรักษาทุกอย่างเอามาซักเองค่ะ บางท่านไม่ได้ซักนะนุ่งแล้วก็กองไว้นะคะ คุณแม่เห็นหมดทุกสภาพหมดนะคะ มือสองเลยค่ะ แต่คุณแม่มาเอามาทำให้มันสดใสโดดเด่นค่ะ แล้วก็รีดให้มันสวยงามค่ะ อยู่ในสภาพใหม่สภาพดีนะคะ ราคาอยู่ที่700 บาทนะคะ อันนี้เรียกว่า หางกระรอกหางกระรอกตุยซีมค่ะ ไหมสองเส้นหมุนเกลียวใส่กันค่ะ สีเขียวหัวเป็ดนะคะค่ะส่วนมากท่าน คนเก่าโบราณจะท่านทำสีแบบนี้ค่ะ เอาไปตัดกางเกงที่สวยงามมาก คุณแม่เห็นก็ตัดกางเกงขาตรงค่ะแต่กางเกงขาตรงแล้วก็ตัดพวกผ้าถุงนุ่งค่ะ หรือชุดเดรสชุดแสกค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่700 บาทค่ะ ตัวนี้สมอค่ะ สมอลุยไอหางกระรอกลุยซีมค่ะ ค่ะ รหัส2นะคะ หางกระรอกลุยซีมค่ะ ราคา700 บาทค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ